ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ แม่แม่ค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ ค่ะ แม่ควานค่ะ ก็ลงคลิปนะคะ วันนี้ฝนตกมากเลยนะคะ ค่ะ ก็น้ำท่วมน้องมะลิเลยนะคะ ค่ะ น้ำก็ท่วมน้องมะลิเลยนะคะ พ่อควานก็ ค่ะ เขี่ยน้ำนะคะ ออกจากตรงที่น้องนอนนะคะ ค่ะ ก็ ค่ะ ฝนตกมากๆเลยนะคะ ตกแรงด้วยนะคะ ค่ะ ก็เป็นแอ่งน้ำเลยนะคะ ตรงที่น้องอยู่นะคะ ค่ะ น้องมะลิก็น่าสงสารมากๆเลยนะคะ ค่ะ พ่อควานก็เขี่ยน้ำให้ไหลลงมานะคะ ค่ะ แม่ควานก็ลงคลิปค่ะ ให้เห็นนะคะว่าตรงที่น้องนอนนะคะ มะลินะคะ ค่ะ ก็น้องไม่มีที่นอนจริงๆนะคะ ค่ะ ก็มีแต่แอ่งน้ำนะคะ ค่ะ มีแต่น้ำเลยนะคะ ตรงที่น้องอยู่นะคะ ค่ะ ก็สงสารน้องนะคะ ค่ะ พ่อควานก็เขี่ยน้ำออก ใช้จอบนะคะ ค่ะ ใช้จอบขุดแอ่งน้ำนะคะ ตรงที่น้องยืนอยู่นะคะ ออกนะคะ ค่ะ ก็แฉะเลยนะคะ ตรงที่น้องอยู่นะคะ ฝนตกแรงนะคะ เมื่อกี้ตกแรงจนน้ำท่วมเลยนะคะ ค่ะ น้ำก็ท่วมตรงที่น้องนอนเลยนะคะ ค่ะ สงสารน้องนะคะ ค่ะ ก็น้องไม่รู้จะนอนแบบไหนนะคะ ก็แฉะหมดเลยนะคะ ค่ะ น้ำก็ท่วมตรงที่น้องอยู่นะคะ พ่อควานก็ ค่ะ เอาจอบเขี่ยออก ค่ะ ก็สงสารนะคะ สงสารน้องนะคะ ค่ะ แม่แม่ FC ท่านใดนะคะ ค่ะ หรือมีผู้ใจบุญนะคะ เข้ามาเมตตาช่วยน้องได้นะคะ ค่ะ น้องมะลิยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ ค่ะ ก็ยังลำบากหลายๆอย่างเลยนะคะ ค่ะ แม่แม่ผู้ใจบุญท่านใดนะคะ หรือมีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ค่ะ เข้ามาเมตตาช่วยน้องได้นะคะ ค่ะ น้องมะลิก็เป็นภูมิแพ้ค่ะ ค่ะน้องก็คันนะคะ ใช้ขาถูนะคะ ค่ะพ่อควานก็เปียกไปด้วยกันเลยนะคะ เมื่อกี้แม่ควานไม่กล้าลงคลิปนะคะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ค่ะก็ต้องใช้จอบนะคะ ขุดดินนะคะ ค่ะฝนตกแรงพ่อควานก็ไม่กล้าออกไปนะคะ เมื่อกี้ ค่ะก็น่ากลัวมากเลยนะคะ ค่ะแม่ควานก็สงสารน้องนะคะ เห็นน้อง ค่ะ ยืนตากฝนแฉะน้องก็เป็น ค่ะน้องก็ภูมิแพ้ด้วยนะคะ สงสารน้องค่ะ ค่ะ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ ค่ะเข้ามาช่วยสร้างบ้านให้น้องนะคะ ก็ยัง ขาดเยอะเลยนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ ค่ะแม่ควานก็ลงคลิปนะคะ ค่ะตรงนี้ก็เป็นแอ่งเลยนะคะ แอ่งน้ำใหญ่เลยนะคะ เมื่อกี้ก็ท่วมไปถึงน้องมะลินะคะ ค่ะก็ยังไม่กล้านะคะ ที่จะไปขุดเอาน้ำให้มันไหลมานี่นะคะ ค่ะฝนก็ตกแรงนะคะ ค่ะพ่อควานก็ขูดน้ำนะคะ ตรงที่ขังนะคะ ก็ขุดออกค่ะ สงสารน้องมากเลยค่ะ ค่ะแม่แม่ผู้ใจบุญนะคะ ค่ะมะลิยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ ค่ะก็ยังขาดหลายอย่างเลยค่ะ ค่ะแม่แม่ท่านใดนะคะ ค่ะผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ ค่ะเข้ามาเมตตาน้องมะลิด้วยนะคะ ค่ะก็ฝนตกอย่างนี้น้องก็เป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ ค่ะก็คันนะคะ ค่ะพ่อควานก็ขุดนะคะ ขุดในน้ำไหลออกมาที่นี่นะคะ ก็ขังอยู่เลยนะคะ ตรงน้องอยู่ค่ะ ค่ะแม่แม่ FC ท่านใดนะคะ ค่ะเข้ามาเมตตาน้องได้นะคะ ค่ะถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ เข้ามา เมตตาน้องได้นะคะ แม่ควานก็จะรอนะคะ ค่ะแม่ควานก็จะรอนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแอ่งน้ำเลยนะคะ ค่ะสงสารน้องค่ะ ค่ะก็แฉะนะคะดูน้อง <laughs> ค่ะเห็นพ่อควานขุดนะคะก็มอง ค่ะแกก็รู้นะคะว่าพ่อควานนะคะทำความสะค่ะให้ตรงที่แกนอนนะคะ ขุดอย่าให้มีแอ่งน้ำนะคะ ค่ะ น้องมะลิก็เป็นช้างตกงานนะคะ ค่ะน้องก็เป็นช้างตกงานค่ะแม่แม่ FC นะคะ ค่ะ หากมีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ ที่จะเข้ามาเมตตา ช่วยนะคะ ช้างตกงานนะคะ น้องมะลินะคะ ค่ะก็เรียนเชิญได้นะคะ ค่ะก็สงสารน้องนะคะ เวลาน้องคันค่ะ ค่ะ หากมีแม่แม่ FC ผู้ใจบุญท่านใดนะคะ ค่ะ หรือมีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ ค่ะ อยากให้น้องได้มีบ้านอยู่นะคะ สงสารค่ะ แฉะมากเลยนะคะ ตรงที่น้องอยู่นะคะ แฉะมากค่ะ ค่ะ ก็เป็นโคลนอยู่เลยนะคะ ค่ะ ตรงแม่ควานยืนอยู่ก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ แฉะมากค่ะ กลัว กลัวฝน <laughs> ค่ะ กลัวฟ้านะคะ ค่ะ มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ ค่ะ น้องมะลิยังรอผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามาสร้างบ้านให้นะคะ ค่ะ น้องก็ยังรอผู้ใหญ่ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสร้างบ้านให้นะคะ ค่ะ แม่ควานก็จะรอเช่นกันนะคะ ไม่ว่าพ่อควานแม่ควานก็จะรอผู้ใหญ่ใจบุญ ค่ะ รอแม่แม่ FC ค่ะ เข้ามาช่วยสร้างบ้านให้น้องมะลินะคะ ค่ะ ก็สงสารน้องนะคะ ค่ะ ก็เรียนเชิญแม่แม่ FC ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะ แม่ควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่มะลิอีเลฟเว่นด้วยนะคะ ค่ะ แม่ควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่มะลิอีเลฟเว่นด้วยนะคะ ค่ะ แม่แม่ FC ผู้ใจบุญทุกท่านนะคะ ค่ะ แม่ควานก็สวัสดีนะคะ แม่ควานขอจบคลิปนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ